ทุกคนค่ะคือแบบไม่ต้องใช้เยอะนะคะ อย่างที่จ๊ะบอกนะคะ คือใช้แค่แบบนิดเดียวเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบหัวเชื้อสครับอะมันเข้มข้นมากนะคะ จากสครับสีดำๆนะคะ เราจะค่อยๆขัดนะคะ เวลาเราขัดเนี่ยขัดวนๆเห็นปะนี่ขนาดจะใช้นิดเดียวนะ เนี่ยยังดูเยอะเลยเห็นปะนะคะ มันจะไม่ระคายผิวเลยทุกคนเพราะว่าเกลือเนี่ยจะใช้เป็นเกลืออย่างดี เป็นเกลือจากทะเลเดดซีนะคะ เป็นเกลือที่แบบว่าละเอียดมากๆ แล้วก็เป็นเกลือที่มีแร่ธาตุเยอะนะคะ อันนี้เขาจะเป็นการดีท็อกผิวเราด้วยนะคะ
อืมเนี่ยหมดไปกระปุกแล้วรอไปมาสักที
แน่
เออยิ่งล้างยิ่งเนียนนะยิ่งล้างยิ่งเนียนนะเนี่ยขาว
หอมไหม โอ้ยไป
หอม
นะคะ นี่
เนี่ย
นะคะ ขัดไปเรื่อยๆนะคะเขาจะกลายเป็นมาร์กด้วยนะคะ นี่ปะนี่ มันจะกลายเป็นแบบอารมณ์เหมือนครีมอะ เห็นปะมาร์กไปด้วยเลย นี่ กลิ่นนะคะจะเป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าของจ้าเนี่ยจ้าไม่ได้ใช้น้ำหอมจ้าใช้เป็น น้ำมันหอมระเหยที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ก็จะไม่เกิดอาการแพ้นะคะ นี่เดี๋ยวให้แม่ล้างให้ดู ทุกคนใครที่แบบว่าข้อศอกด้านๆนะข้อศอกด้านๆนะหรือว่าเข่าด้านก้นด้านอะไรอย่างเงี้ยด้านตรงไหนก็คือ ใช้ได้หมดเลย นี่ขนาดใช้นิดเดียวแม่
เดี๋ยวแม่ก็ใช้นิดเดียว
อ่ะ แม่ล้างเลย
หมดไปกระปุกแล้ว
แน่ดู นะคะ โอเค
อืม
มันจะมีความนุ่มนะคะ คือสครับจ้าเนี่ยจะมีความแตกต่างจากสครับอื่นก็คือว่าด้วยความที่เป็นสครับเกลือบวกกับน้ำมันมะกอกนะคะ
นุ่มนะเนี่ย
น้ำมันมะกอกเนี่ยมันจะช่วยแบบว่าในความชุ่มชื้นของผิวทำให้ผิวลดการเหี่ยวย่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูสิทุกคนเห็นปะแม่ ขอหน่อย
อืม
เอาละ
เนี่ย เนี่ยเนียนเนียนเนี่ยเนียนเนี่ยนิ่มเนี่ยนิ่ม
นี่ ทุกคนคือมันนุ่มมาก แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ ข้างที่ขัดกับไม่ได้ขัดนะคะ มา แม่
เนี่ยดูมันได้ขัดเนี่ย
ดูดิ เห็นปะเห็นความใสปะทุกคน
อืม
นะคะ ความใสของข้างที่ขัดนะคะ อันนี้ไม่ได้ขัดนะคะ
อันนี้ไม่ได้ขัด
นี่นะคะ ก็จะมีแบบว่าเขาช่วยเรื่องผัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกนะคะหนึ่งกระปุกนะคะ ราคาอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะหนึ่งกระปุกใช้อยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนด้วยกันนะคะ คุณขา
ใช้ได้นาน
กด ที่ ไลน์ แอด แอท เจ คราวน์ หรือว่าสั่งที่ตัวแทนจำหน่ายได้เลยค่ะ